สบายดีทุกคนมาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วย่างไปเฮ็ดเวียกคือเก้ามื้อนี้วันศุกร์เนี่ยบ่ฮู้เป็นหยังมื้อนี้ตื่นมาแล้วอารมณ์ดีอยากย่างไปเวียกเออ เห็นบ่ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วมาฮอดอันในโซนบ่เป็นตาย้านละเออ ฮ่า อากาศดีดีทุกคนดีแต่ช่วงเช้าตอนสายแล้วเป็นนรกฮ้อน วันนี้ยูเมเตโอเขาจะบอกว่าอากาศสิฮ้อนประมาณอ่า สามสิบ สามสิบเอ็ดอะสิละเออ ฮ่าอากาศดี <laughs> อากาศดีคนก็สดชื่น ลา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  อารมณ์ดีเดี๋ยวสติ๊กสอกอันมักกะทุ่มนะคะทุกคนเบิ่งอันน่ะ มาสิหายไทยค่ะทุกคนเบิ่งมักกะทุ่มละที่แน่ทุกคนเห็นบ่ หลายหลายช่วงเนี้ยมีเต็มทุกบ่อนนะ อยู่ไกลๆบ้านสติ๊กแห้งเต็มอะ มีหลายหลาย <laughs> เห็นบ่ทางนั้นรถติดล่ะ <laughs> ถ้าหาพวกมาส่งนี่รถติด สติ๊กออกมาเจ็ดโมงอ่าเจ็ดโมงห้าสิบมื้อนี้ ตอนนี้แปดโมงโอ้มีเวลาเหลือเฟือเขาอะ อ่ะบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งซะ ก็สิประมาณนี้คือเก่าหั่นแหละทุกคนเออสติ๊กยังอยู่บนเก่าเนี่ยยังอยู่เปบัสแล้วก็บ่คิดว่าสิย้าย เพราะว่าบ่อนนี้มันสุดยอด มันมีทุกอย่างบนนี้ ค่าครองชีพสูงแด่แต่ก็โอเค <laughs> ถ้าเรามีเวียกแล้วก็โอเค ฮ่า บอนนี้เป็นบอนที่สาวติ๊กมักที่สุดทุกคนออกจากอุโมงค์มา <laughs> มันแจ้งจังป้างเออกับแดนบ่วิว อ่ะบ่ให้เบิ่งแหละหน้าดำถ้าเห็นวิวแล้วหน้าสีดำ อยากให้หน้าใส่แดดละสิเนาะ งามงาม เบิ่งทางหลังเอาเด้อเออวิวงามงาม สุดยอดเลย ตอนนี้บ่มีคนนั่งปกติต้นซอยแล้วเออ สามสิบสองดีกรีแล้วมันบ่มีใครมานั่งตอนนี้สบายสบายปกติมีแต่คนแก่ล่ะหน้าหักทุกคนจับมือกันย่างสินะ <sighs> บอนจอดเหือเนี่ยคือเก่าแล้ว สินั่งพักผ่อนมีเวลาสิบนาทีโอ้ย เพราะว่าวันนี้สติ๊กออกมาไวแล้วก็เลยว่ามีเวลาหลายโอ้สบายสบายโอ้ วิวก็ดีวิวงามงาม ถนนเส้นนี้เป็นของเห่าละสามเดือน <laughs> เดี๋ยวนี้สามเดือนปลายแล้วเบิ่งผมก็เฮ็ดเป็นคืออัน เป็นคืออหยังวะเป็นคือเด็กน้อยหักก็เกิดแล้วมีน้ำมันเต็มหัว เออทุกคนก็คืออันมีบางคอมเมนต์แล้วบอกสติ๊กว่าอหยังถ้าอยากให้คนติดตามหลายแล้วเอาเรื่องครอบครัวแม่มาเว้าว่าซั่น สติ๊กก็ขอบใจสำหรับคำแนะนำแต่ว่าย่าแหละทุกคนสติ๊กสิบ่เอาเรื่องภายในครอบครัวเรื่องผัวผัวเมียเมียมา มาอันมาเว้าเพื่อว่าเอายอดวิวยอดหลายบ่ย่าแหละเออ <laughs> สติ๊กเฮ็ดไปคือที่สติ๊กเฮ็ดนี่แหละเฮ็ดคือเก่าหั่นแหละบ่ อย่างละสติ๊กมาเว้าให้บางอัน เว้าบางอย่างที่เว้าได้แต่ว่าก็บ่เว้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แม่เออ บางคนบอกว่าโอเคเอาเรื่องผัวแบบมาเว้าสู่ฟังอะสินะเอาผัวมาฟามาเผา <laughs> แต่บ่ย่าแหละ บ่สติ๊กบ่ส่วนหลายสติ๊กบ่ได้มีเรื่องเผาเรื่องดราม่าอยู่ในครอบครัวบ่ได้มีหลายดอก เรื่องผิดกันแล้วก็ผิดกันทุกมื้อเออเรื่อง <laughs> ผิดกันทุกมื้อเออแต่ว่ามันบ่มีหยังที่เอ่อ special ที่สิมาเว้าให้ทุกคนฟังสินะเพราะว่า ถ้าเฮาถ้าเอามาเว้าแล้วมาเฮาต้องยอมรับแล้วสติ๊กเป็นคนที่บ่ได้ล่ะ บ่ได้สติ๊กถ้าสมมุติสติ๊กเว้าเรื่องครอบครัวสติ๊กแล้วมีคนมาคอมเมนต์บ่ถูกใจสติ๊กแล้วสติ๊กเป็นคนที่มักตอบแบบซี้นะมันก็เลยบ่แหละเออบ่อยากเว้าแล้วบ่จำเป็นดอกทุกคนมันบ่จำเป็นต้องเอาแบบเรื่องในครอบครัวมาขายมาขายมามาหาเงินว่าซั่นซะเอาเรื่องครอบครัวมาหาเงินบ่แต่ก็ขอบใจสำหรับคำแนะนำ เขาจะว่าอัน channel ที่เอ่อเว้าเรื่องดราม่าเว้าเรื่องครอบครัวแล้วมีคนติดตามหลายก็แม่นอยู่ก็แม่นแต่ว่าสำหรับสติ๊กบ่เพราะว่าสติ๊กเอ่อ ถ้ามาเฮ็ดแล้วย้านสิเสียใจภายหลังจังซี้นะเพราะว่าลูกเออมีลูกนะคิดถึงผลระยะยาวอยากได้เงินแม่นอยู่เฮ็ดแนวใดแนวใดแต่ว่าตอนนี้โอเคเมื่อก่อนสติ๊กอ่าตอนที่สติ๊กยังม่านลูกตอนนั้นเสียเซนอยู่บ้านตอนที่ยังบ่ได้ชีวิตบ่ได้เริ่มเฮ็ดหยังตอนที่ม่านลูกอยู่บ้านสติ๊กเออ คิดอยากเว้าอยู่เว้าหยังตอนนั้นทุกคนทับกลับไปเบิ่งคลิปสาวติ๊กสิเห็นนะว่าช่วง สองสาม ปีก่อนแล้วสติ๊กเฮ็ดคลิปมานั่งเว้าสู่ทุกคนว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นจังซั่นจังซี่แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสาวติ๊กสาวติ๊กก็ลืมว่าบ่ฮู้ว่าเว้าหรือบ่เรื่องดราม่าเกี่ยวกับครอบครัวแต่สาวติ๊กเชื่อว่าน่าจะบ่เว้าบ่ สติ๊กชื่อว่าช่วงนั้นสติ๊กมานั่งมักแต่งตัวงามๆใส่ลิปสติกสีแดงใส่เออแต่งตัวจังซั่นแล้วก็มานั่งอยู่โซฟาอ๋อเฮ็ดคลิปเว้าจังซั่นจังซี่ซี้นะช่วงช่วงนั้นเพราะว่าสติ๊กเสียเส้นทุกคนช่วงนั้นยอมรับว่าอยากได้เงินอยากได้เงินแล้วก็มันก็เป็นช่องทางเดียวที่สติ๊กสามารถเฮ็ดได้แล้วซุมื้อนี้สติ๊กมีเวียกแล้วสติ๊กมีเวียกบ่ว่าสิเป็นขายอาหารนะ อาหารเอเชีย แล้วก็เวียกของสติ๊กสติ๊กก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่นี่แล้วเฮ็ดเวียกอ่าที่สติ๊กเฮ็ดทุกมื้อแล้วก็ได้เงินเดือนสิสติ๊กก็เลยแบบ อ่าซุมื้อนี้ก็เลยแบบมีเวลาคิด อากาศดีๆมีฝรั่งย่างกายย่างมากับเพิ่งสติ๊กเขาจะก็ยิ้มใส่เขาย่างเขายิ้มใส่เขาละ แต่ว่าบางคนทุกคนถ้าเจอฝรั่งบางคนที่นิสัยบ่ดีโอ้ยจักนาทีแล้วเบิ่งยังบ่อยากสาโอ้ยังสิบนาทีสิบเก้านาทีแปดโมงสิบเก้านาทีสติ๊กออกมาอ่าเจ็ดโมงห้าสิบพอดียี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าสิ อ่าสูงสุดเป็นยี่สิบห้านาทีเออหั่นแหละ เห็นบ่ตอนนี้คนแก่กำลังออกมาแต่ว่าแดดกำลังแฮมตอนสายบ่ฮู้จักดีกีดีกี จักองศาตอนสาย สติ๊กเบิ่งตอนเช้าเขาบอกว่าประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบสองแต่ว่า météo อ่า เปบัส météo ฮีอี อีซี มันเปลี่ยนตลอดมันเปลี่ยนตลอดแบบ มันเปลี่ยนแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงอะสินะทุกคนเออ สติ๊กเว้าลงหน้าลงหลังบ่เป็นหยังบ่อ่าบ่บ่มาดราม่าสติ๊กสติ๊กบ่ได้ลืมภาษาลาวดอกทุกคนแต่ว่าสมองสติ๊กแล้วมันกำลังปั่นป่วนแล้วตอนนี้เออ สมองสับสนบ่ว่าสิภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสแล้วมันสับสน แล้วก็สติ๊กมีอ่า มีสอบเสังมีสอบเสังอ่าเดือนสิบ <laughs> สอบเสังอ่า อา สอง เออ นึกว่า อา สอง แต่บ่ฮู้สิได้หรือบ่อยู่เบียร์จ่ายเงินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไปอันนั้นแต่ว่าถือก็ถือได้เพราะอันนี้เป็นเดฟ ก็จะว่าเดฟ บ่ฮู้แล้วเพราะว่าต้องเอาการ์ดสิบปีนะทุกคนมันต้องมี แต่ว่าอันคนที่อันเฮ็ดเวียกอยู่อันห้องการอัน préfecture แล้วเขาจะบอกสติกว่าสติกแต่งงานอันกับคนฝรั่งเศสแล้วบ่จำเป็นต้องบ่จำเป็นต้องมีอัน เอ สอง ว่าซั่นแต่ว่าอยู่ใน list เขาจะเป็น obligatoire เป็นอ่าต้องเฮ็ดเออต้องมีว่าซั่นแต่หั้นแหละสติกเพื่อไว้บ่อยากแบบสุนีว่าสามติอ่าสามสามว่าซั่นโอ๊ยลงหน้าลงหลังก็คืออันปีที่แล้วที่สติกขอกาดอ่าว่าขอห้าปีแม่นบ่ห้าปีแต่ความจริงมันมันบ่ได้มีอยู่ใน list ว่าห้าปีมันมีแต่อ่าสามหยังบ่สามเว้าหนึ่งปีสองปีแล้วก็ห้าปีส่วนหลายบ่มีบ่มีมีก็ห้าปีเป็นอ่าหยังวะเป็น อี ยู บ่เขาจะว่าว่า อี ยู เป็นวีซ่า อี ยู แต่บ่ฮู้คือกันเป็นคนจากอังกฤษมานี่แล้วก็ประมาณนั้นคนคนที่แต่งงานกับคนเอ่อประเทศอังกฤษบ่ฮู้คือกันเออบ่มั่นใจแล้วก็บ่อยากเว้าเออสติกเป็นคนจังซี่ถ้าอิหยังบ่ฮู้บ่มั่นใจบ่เว้าบ่เว้าอันส่งเดทจังซี่นะ <laughs> หั่นแหละก็เลยสุนีสติกสิขอแท้ๆอ่ะเริ่มประมาณเดือนสิบสองสิหาผัวไปกวนเพราะว่า Perfect เฮ็ดเวียกอ่าซ่าสาทุกคนซ่าแล้วก็ถามอันนั้นอันนี้โอเคอันนั้นบ่ได้ <laughs> เฮาก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดเอกสารแน่นเฮาเอาให้ทุกอย่างที่เขาบ่ถามเขาบ่ถามเฮาก็ให้จังซี่นะเพื่ออันเขาบ่กวนเออเพราะเฮาเป็นคนต่างประเทศเขาจะมากวนทางรถไฟทุกคนแต่ว่าปกติอ่ะสามโมงสติกเลิกเวียกอันนั้นเห็นบ่ทุกคนก็มันก็ดีแด่เนาะย่างมาเออเมื่อยก็บ่ได้เมื่อยหลายก็ย่างธรรมดาถ้าอันอยู่อันถ้าอัน <laughs> ถ้าพวกมาส่งล่ะสติกอ่าบ่สมมุติสติกตื่นเจ็ดโมงครึ่งบางมื้อปกติสติกตื่นอ่าเจ็ดโมงสี่สิบห้าแล้วก็ใส่เสื้อผ้าลูกเฮ็ดอาหารหุ่นร้อนเมื่อยทุกคนบ่มีเวลาพักผ่อนเลยแต่ก็เลยมื้อนี้บ่ฮู้เป็นหยังสติกตื่นช้าๆย่างลงมาลุ่มช้าๆอันเพราะว่าลูกสาวแหละทุกคน <laughs> ลูกสาวสติกล่ะสติกย่างหน่อยนึงก็โอ้ยเชื่อว่าทุกคนเป็นแม่น่าจะเข้าใจเวลาลูกหลับเราเฮาบ่อยากให้ลูกตื่นน่ะสินะเออแล้วลูกสาวสติกแล้วเป็นหูทิพย์ล่ะได้ยินดีที่สุดเอาทุกคนสติกสิไปเวียกก่อนมื้อนี้สิไปอันมื้อนี้สิไปโชว์หัวหน้าแด่หน่อยนึงเพราะว่าว่าสติกอันมาเวียกเสาเออปกติละสามสิบนาทียี่สิบนาทีตลอดแต่มื้อนี้นะไปก่อนสิบนาทีสิไปนั่งท่าอยู่ห้องเพราะว่าถ้าอันมาฮอดก่อนกันถ้าว่าอันคนเขาจะเฮ็ดเจียนั้นบ่แล้วก็ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกสิก็เลยว่าเออหั่นแหละไปไปเฮ็ดเวียกทุกคน
นั่นแหละทุกคนมื้อนี้ได้สิบแปดห้องคือเก่า <laughs> มาสำหรับคลิปนี้สติ๊กต้องขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย